แหนมสูตรโบราณนะครับผมส้มหมูนะครับแหนมหมูส้มนะครับแล้วแต่เอิ้นนะครับแล้วแต่เขตภูมิภาคนะครับของไทยเฮานะครับสูตรโบราณเฮ็ดกินเฮ็ดขายนะครับ สร้างรายได้นะครับ ส้มหมูแหนมหมูสูตรโบราณเนาะห่อใบตองนะครับผม เฮาก็สิใส่หมูประมาณ1กิโลนะครับหนังหมูก็สิประมาณครึ่งกิโลนะอันนี้ต้มแล้วนะต้มแล้วประมาณครึ่งกิโลนะครับผม นี่ขาดบ่ได้เลยนะครับสูตรโบราณนะครับผม เกลือนะครับข้าวจะเป็นข้าวสวยนะครับหรือข้าวเหนียวก็ได้นะครับผมประมาณ2ทัพพีนะครับผม2ทัพพีแล้วก็ กระเทียมนะครับผมกลิ่นอายของกระเทียมเสน่ห์ของความเป็นแหนมนะครับสูตรโบราณที่บ่ต้อง ใส่สีบ่ต้องใส่หยังนะครับห่อใบตองก็สิแซ่บแบบโบราณเนาะผงชูรสนะครับโบราณก็บ่มีใส่นะครับผมแต่ยุคสมัยนี้ถ้ามักก็ใส่เนาะครับผม สำหรับหมูนะครับผม โลนึงแล้วก็หนังหมูแล้วก็ข้าวประมาณนี้นะ ผมก็สิใส่เกลือนะครับประมาณ2ช้อนชานะครับผมแล้วเราก็เฮาก็สิมักนะมัก เข้าคลุกนะครับคั่นนะครับด้วยมือนะครับถ้ามีเครื่องนะครับเครื่องคลุกเข้านะครับให้เข้ากันก็ใส่ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกของ แต่ละคนเนาะครับผมเดี๋ยวผมก็สิตัดไปตอนคั่นแล้วนะครับแล้วก็สิมาปั้นนะปั้น เพื่อให้เป็นก้อนๆแล้วก็เป็นห่อใบตองนะครับผม คั่นเสร็จแล้วนะเขาก็มาปั้นนะครับเป็นลูกๆนะครับแล้วแต่ ความถนัดนะครับของการกินการขายนะครับว่าเฮาสิปั้นได้นะครับ เฮาก็สินำนะครับ แหนมนะครับที่ปั้นแล้วไปห่อนะครับไปห่อใบตอง ใบตองสูตรผมนะครับใส่แค่2ใบนะครับผมนี่ ว่างประมาณนี้นะครับผม เฮาก็สิเอา หมูนะครับผม มาว่างนะครับว่างใส่นะครับ เฮาก็สิห่อ ครับเฮาก็สินะครับรวบจังซี่เนาะครับผม นี่ แล้วก็พับลงไปนะครับผม พับลงไปจังซี่นะครับผม แล้วก็บีบนะครับบีบมุมนะครับ พับลงมานะครับผม ห่อจังใดก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับผม ของแต่ละคนเนาะครับผม นี่ครับ แม่แล้วก็ผ้าเฮ็ดกินเฮ็ดขายนะครับผม จังซี่นะครับก็ได้ดอกห่อหนึ่งนะครับผมแล้วแต่ความถนัดนะครับผมของแต่ละคนเนาะ เฮ็ดกินเฮ็ดขายนะครับผม จ๊ะเอ๋ channel ขอบคุณ นะครับ FC ที่เขามาเบิ่งนะครับผมส้มหมูส้มปลานะครับส้มเนื้อกะเฮ็ดปลาแห้งปลาแดดเดียวกะเฮ็ดปลาส้มกะเฮ็ดเนาะครับผม เฮ็ดหลากหลายเมนูนะครับผม นี่นะครับเฮ็ดกินเฮ็ดขาย สร้างรายได้นะครับผมก็มาแบ่งปันนะครับสูตรโบราณนะครับผมแล้วแต่สิเฮ็ดเนาะครับผมห่อน้อยห่อใหญ่แล้วแต่สิขาย10บาท20บาทนะครับแล้วแต่ความสามารถของแต่คนละคนนะครับผมที่เฮ็ดนะครับผม นี่นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel นะครับ <laughs> ฮักหน่อยๆนะครับผม ฮักหน่อยๆนะครับผม รักโดนๆเด้อโชคดีเป็นของท่านผู้ชมเด้อครับผมก็เฮ็ดปลูกนะครับปลูกกล้วยนะครับเข้าพรรษานะครับผม ว่ามันสิมีผลบ่นะครับผม ก็ไปเบิ่งได้นะครับเพราะว่าผมก็ ปลูกเข้าพรรษานะครับก็ได้กล้วยนะครับ ทั้งกินทั้งขายนะครับใส่ต้นใส่ใบนะครับ หัวปีนะครับกินได้เบิดนะครับก็มาแบ่งปันนะครับความรู้นะครับ พี่น้องเฮาอ่ะ บางคนก็ มีความเชื่อว่ามันปลูกบ่ได้เด้เข้าพรรษานะครับผมแต่ว่าสำหรับผมนะผมปลูกแล้วนะได้ผลผลิตดีนะลูกใหญ่ยาวนะครับผมก็ได้ใบนะครับงามๆมาเฮ็ดส้มเฮ็ดแหนมขายนะครับผม ครับผมก็เฮ็ดมานะครับปีหน้าก็เข้าสู่ปีที่9แล้วนะครับผมมาเฮ็ด YouTube กับปีที่3นะครับคือเข้าปีที่4แล้วเนาะปีหน้าเนาะครับผม ครับให้โชคให้หมานสุผู้สุคนเด้อเฮ็ดกินเฮ็ดขายร่ำรวยนะครับ เฮ็ดแหนมเฮ็ดส้มนะครับสิเฮ็ดแนวใดก็แล้วแต่ ความถนัดนะครับผมก็มาแบ่งปันนะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดีครับ